ก็คือเป็นสั้นๆอยู่ให้ได้สิกิน ขอสิว่ายายแก้ว เจ้าโพเจ้าโพ สั้นเจ้าหนนะ ยังสิกินหมูสามสั้นอีก มา ใส่เข้าไป จ้านี่นะจ๊ะที่สวัสดีจ้าค่ะ คลิปขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณแฟนๆเดินทางมาถึง 1,000 ซับ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีค่ะสาวอ๋อย
ค่ะ
วันนี้พูดไทยผู้เด้ วันนี้ จะมาขอบคุณเพื่อนๆกินซุกี้ขอบคุณเพื่อนๆเอิ้นเพื่อนๆมากินน้ำขอบคุณฉลองหนึ่งเดินทางมาถึง
ฉลอง
1,000 Subscribe นะคะเพื่อนๆค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนทั้งเก่าทั้งใหม่นะจ๊ะ ที่ เป็นกำลังใจเนาะเดินทางมาถึง 1,000 ซับแล้ว ถ้าไม่ได้เพื่อนๆก็คงไม่ถึงวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคน มาจ้ะ ยายแก้วว่ามีอย่างมันนี่
อันนี้ซุกี้บ้านเรา29หยวน
สั่งมาเพื่อนๆ
29หยวนคูณ4
29 หยวน
อย่าพูดดอกคุณพูดเองดีแล้ว
เฮ้อ ก็แพงอยู่แล้วล่ะก็เกือบร้อยเนาะ
แพง บ้านเราขวดเท่าไหร่เอง
100 กว่าบาท100กว่าบาท
บ้านเราขวดเองเท่าไหร่
ขวดเล็กนะ120 100กว่าบาท
อืม
ขวดเล็กนะไม่ขวดใหญ่
บ้านเราไม่กี่บาทเอง
บ้านเราก็น่าจะ
20กว่าบาทเอง
20 กว่าบาทเนาะจ้ะ ไม่มีขายของบ้านเขาก็มันก็ไม่อร่อยเหมือนของเราเนาะเพื่อนๆอยากกินซุกี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน เดินทางมาถึง 1,000 ซับ ว่าสิบ่ฮอดว่าสิเดินทางบ่ถึงจักเทื่อ
เกือบเป็นถอยหลัง
เกือบแม่นเศร้าเฮ็ด เกือบแม่นท้อ แต่ก็ได้เพื่อนๆช่วยกันเนาะค่ะ ยังไงก็สู้ๆไปด้วยกันเอาไม่อย่างนี้
มอน ไปรักมอนเพิ่น
ใบหม่อน ได้ใบหม่อนอยู่สวนหย่อมเอามาใส่ แซ่บหลาย กินได้นะคะเพื่อนๆใบหม่อน อยู่นี่ก็เหมือนกันกินได้จ้ะเดี๋ยวจะแก้สกินให้เบิ่ง ต้มกินน้ำแม่ร่วง ต้มกินน้ำได้ก็ต้องกินใบมันได้เนาะ แซ่บแซ่บ มา จุดจวดน้ำกันเพื่อนๆ น้ำจิ้มอร่อย
แซ่บเวอร์ ปากแว่แว่
กินต่อเพื่อนๆน้ำจิ้มสุกี้บ่ได้ปรุงนี่หยังเอาแต่
พันท้ายนรสิงห์บ้านเรา
ธรรมชาติเลยอร่อย อร่อยเวอร์
ได้ค่าสินค้าไหมเนี่ย
หมู มีหมูมีลูกชิ้น
กินก่อนมื้ออื่นค่อยลด
ผัก มีผักมีเห็ด เอ้ยกะละมัง เอาให้เห็นกะละมังผัก ปนัดดาเธอยกซิ ให้เพื่อนๆเห็น อันนี้ลูกชิ้นจ้ะ
ลูกชิ้นหมดนี่14 หยวน
มันถูกมากจะบอกว่า มันถูกมาก ผักนะคะเพื่อนๆกินผักหลายๆเนาะ
เบิ่งกะละมัง
กินผักเยอะๆจะได้แข็งแรง
วุ้นเส้นได้เท่า
อันนี้ก็วุ้นเส้นบ้านเขาเด้อ โอ้ยยังเหนียว
แซ่บ วุ้นเส้นบ้านเพิ่นแซ่บ สรุปแล้วแซ่บเบิดละล่ะข่อยว่า
เหนียวนึบนับ เบิ่งหุ่นยายแก้วกับยายปนัดดาก็พอ
เดี๋ยวสิลงมือมาให้เบิ่งกับมือเปล่า
อืดเอาอืดเอาเพื่อนๆเอ้ย มามา มามากินด้วยกัน ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอา เนาะค่ะ ที่ช่วยกัน ดันกันดันตูดกันให้ถึง 1,000 ซับ แซ่บๆน้ำกันเพื่อนๆ
น้ำซุปอร่อยเลย
น้ำซุปอร่อยใช่ไหม
เอาโจงบ่สิไปให้
ลูกชิ้นปลา เหมือนกันกับ MK นะเนี่ยอร่อยเหมือนกันเลย ใช้ได้อยู่
นะอร่อยกว่านั่นละมั่งกุย
จะบาปะ
ไปโฆษณาซอยจีนเต็มที่
เห็ดหอมก็มีนะ
เห็ดหอมก็ถือ
เห็ดหอมมันถูกนะ
บ้านเรามีไหม
มีจ้ะ
แต่แพงเวอร์ใช่ไหม
แล้วก็ ยังแพงอยู่
ส่วนมากได้กินแต่แห้งไง
เราชอบซื้อแห้งมา
แสดงว่ามันชอบอากาศเย็น
โอ้ย ไอแผ่นนี้อร่อย มันเหมือนเต้าหู้
แซ่บอยู่บ่
เราชอบนะเธอไม่รู้เหมือนกันเธอลองดู
ไม่ถ้าเต้าหู้ไม่เอา
มันเหมือนลูกชิ้นปลาเต้าหู้ปลานะเธอมันไม่เหมือนมันไม่ใช่เต้าหู้เนี่ยชิมดู มันไม่ใช่เต้าหู้
เกรงใจท่านผู้ชม
มันไม่หายเลยเธอ ก็ใช้มือ
เห็นเพื่อนถ่ายตรงเสื้อใน
เอาไหม
ไม่ต้องเผื่อค่อยด้วยเส้น
เส้นอร่อยเหนียวนุ่ม
ของบ้านเราทะเลเละเลยเนาะ
เอาใส่นี่ต้องรีบเอาขึ้น
ของเพิ่นนี่เหนียว
ของเขาเหนียวเนาะ กินกันสองคน เพื่อนๆไปทำงานหมดจ้ะ
กินฮอตแอนเนาะมันมากันสิ
เพื่อนๆไปทำงานหมดนะจ๊ะ แก้วยายอ๋อยก็เลยได้กินกันสองคนจ้ะ มีผักบุ้งด้วยนะเพื่อนๆ ไปย่างห่างเจอผักบุ้ง คิดถึงว่าต้องกินสุกี้ทันที
ไม่น่าเรียกให้จอมโอเคแล้วค่ะ
เส้นเหนียวเหนียว เหนียวมากค่ะ
เห็นบ้านเพิ่นสวยชอบอากาศเย็น
เห็ดกันหลายๆเนาะบ้านนี้เนาะ
เจ้ากินผักยัง
อะไรก็ได้ลงมา กวางตุ้งเขียวๆสักใบ พากันกินผักก่อน กินแต่ไก่แต่หมู อืดเอาอืดเอา
กินเลยเฮ็ดงานกับอืดดอกกินแล้วนอน พักผ่อนกายา เมื่อวานก็ได้เฮ็ดรอบเดียว หาทุ่มกว่า แล้วก็กลับบ้าน
บ้านนอนใช่ไหมดีหลายน้องเอ้ย เหตุงานไปเลย
วันนี้ลักไปเที่ยวมาบอสโทรตาม ย่านถึกด่าว่าซั่น
ไปหาเลาะห่าง
ถ้ามันไม่มีโรคเขาก็ไม่นี่เราเนาะเขาก็โอเคแต่ตอนโรคเขาก็กลัวเราเหมือนกัน
ตอนโควิด
มีแต่คนยานคนไทย
คนจีนย่านเฮา คนจีนย่านพวกยายแก้วไหมเพื่อน
ย่านใช่เฮา
คนย่านอย่าง เอาโรคมาติดเพิ่นมาซะเบ้ย มีแต่พวกเฮาสิย่านเพิ่นเนาะ เพิ่นคนจีนเพิ่นมีโรค เพิ่นย่านเฮาแหม
สีเนี่ยมันบ่เป็นพิษบ่เท่า สีฟ้า
บอ เอามาหารูปให้จอมดูน้องจอมทำงานวันนี้ เพื่อนๆน้องจอมผู้กินเก่ง
ไม่ค่อยเอาดา
แซ่บหน่อย เปลี่ยนโซนแล้ว ปนัดดาอิ่ม ป้าใหม่เข้ามาแทน พิสมัยเข้ามาแทน
แล้วถ่ายรูปเหรอ
เขาจะ
งานต่อ
ทำต่อเขาจะจบแล้วไง
ปิดประตูไหมล่ะ
ไม่ต้อง
เห็นถึงนะ เห็นถึงตัวเองนู่น
ค่อยไม่เอาค่อยตัดออก
เห็นนางเพื่อเจออยู่พุ่น
เอาเส้นไหม พี่
มันยากเดี๋ยวเอาลงเอง กินอันนี้ไปก่อน
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องพัก พี่แก้วกับขี้โผล่ออกแล้ว
ปวดหัวผมม่วงแตง
ผักบุ้งใส่ก่อนเดี๋ยวผักบุ้งมาตัว เอา เจ๊ กะละมังผัก
หาอย่างว่า หาหมูสามชั้น
ดีเอาใส่แมวลงแม่กินเลย อันนี้เอิญเฮ็ดอย่างบ่ดอกเฮ็ด ออเรนจิมา แต่อยู่ญี่ปุ่นเรียก น่าจะใช่ออเรนจิ โชคดีเมื่อนี้ไปเห็นผักบุ้ง ก็เลย สุกี้สักหน่อย ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้น เฮ็ดเฮิร์ตเอากินเข้าไปเฮ็ด จิ้มเอา แตง เคนตาลูปมั้งเนาะเขาเรียกเคนตาลูปมั้ง เปลือกมันเหลืองๆนะเพื่อนๆแต่เคนตาลูปมันจะสีเขียวเนาะ ส่วนนี้สีเหลืองลูกยาวๆ
ผ้าเหลืองก็มี
เมื่อวานนี้ไปเดินสวน มีผู้ชายให้มา FC คนจีนให้มา ถือมาอยู่บอกเอาไปกินมาซะบอกมามันสิเป็นอย่างซี่เพื่อนๆ
แคนตาลูปแล้ว
ขอบอกว่าอย่างนี้หวานหอม
กรอบ
กรอบป้าหมายชอบมากเลย แต่ปนัดดาไม่กิน เลยเสร็จค่อยกับพี่ไหม
จำก็บ่กิน
หอมกว่าแคนตาลูปเพื่อนๆ ชอบมาก หวาน อ๋อ กินทั้ง ซุกี้ กินทั้งแตง แซ่บไปเบิด
เพชรมันเพชรมันฮ้อน
แซ่บไปหมด แซ่บเวอร์
เติมเค็มเลยนะเติมกันปะ
บอกให้น้องแอนมากินสุกี้ เหมือนเฮ็ดงานขออนุญาตเฒ่าแก่ วันนี้บอสมาค่ะ reception หยุด
บอสไงมา
บอสใหญ่มานั่ง โต๊ะ มานั่งเคาน์เตอร์แทน
บอส
แซ่บมาก
ฟังเทียนอื่นๆแล้ววะ
ค่ะเพื่อนๆลาไปก่อนคลิปนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณ FC ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะเดินทางมาถึง
ขอบคุณค่ะ
1,000 Subscribe ได้ เป็นเพราะเพื่อนๆ เพิ่นสิลองกินเด้เพิ่นบ่เคยกินเพิ่นบ่กิน
ลอง
กินแล้วอย่าติดใจเด้อ
ตระกูลแตงไม่กินค่ะคนนี้ ปนัดดา
หวานหอมกรอบ
หอม
หอมแต่มันเหลี่ยนมันหวานเหลี่ยน
เขาแบบมันนิ่มๆใช่ไหมที่เธอไม่ชอบใช่ไหม เขาไม่กินมันก็เลยซิดยายแก้วยายไหมเนื้อบักใหญ่ตัวพี่น้องเมื่อคืนนี่กินไปครึ่งนึงแล้ว ค่ะลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เพื่อนๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย